เมื่อท่านมาถึง ยอดสุดของ วัดปราสาท wat phou แล้วเนี่ยจะมีเขียนว่า ทางไปน้ำเที่ยงคือน้ำศักดิ์สิทธิ์รูปตีนพระบาทคือรูปรอยพระบาทภาษาไทยเรียกว่ารอยพระบาทรอยพุทธบาท แต่ลาวเรียกตรงๆเลยรูปตีนพระบาททางไปน้ำเที่ยง รูปตีนพระบาท To spring buddha foot อะไรเนี่ย75 เมตรตอนนี้ไป ด้านล่าง ว่ารูปและ สลัก รูปแกะสลักช้างและตัวเข้ จระเข้ท่านี้เรียกตัวเข้ <laughs> จระเข้รูปและ รูปแกะสลักช้างและจระเข้ To elephant crocodile นี่ ทางนี้ไป110 เมตร เดินตรงไปข้างบนนั่นอีก75 เมตร จะเจอ ทางไปน้ำศักดิ์สิทธิ์ รูปตีนพระบาท น้ำนั้นก็คือน้ำที่มาจากรอยพุทธบาทเขาว่าอย่างนั้นรูปตีนพระบาท อย่าพลาดเด็ดขาดนะ ผู้ที่มาถึงแล้ว อยู่ด้านหลังนี่75 เมตรเอง บางคนนั้นมาถึงแค่นี้ไม่ยอมขึ้นอีกโอ้น่าเสียดายมาก นี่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 
โอ้มาไกล
และควรพักผ่อน ด้านซ้ายขวาเป็นจุดชมวิวที่สวยงามของ ปราสาท wat phou
นี่ก็ได้
ชาวลาวอัธยาศัยดีน่ารักมากนะน่ารักมาก
ไม่ท่าน ไม่ใช่คือว่าท่านจะ ไปลงอินเทอร์เน็ตนะท่านดูถามข้อมูลได้ที่อินเทอร์เน็ตเพราะอันนี้มาจากสหรัฐนะครับผม จากสหรัฐอยากว่าดูทางข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้ ถามเว็บถามอะไรดูถามอาจารย์ได้
เออ